สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Life Angels นะคะ หรือว่าเพจดูดวง by Marty นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามากดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในช่องนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อย่างแรกนะ ก็อยากประชาสัมพันธ์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้หนังสือนะ อยากแจกนะคะ อยากแจกมากนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้นะ แอดไลน์หงเข้ามานะคะ หรือไม่ก็ทักมาในเพจก็ได้นะ ส่งที่อยู่มา เดี๋ยวหงจัดส่งให้ฟรี ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ส่งไปให้ฟรีนะคะ เป็นหนังสือที่เขียนโดยหลวงตามหาบัว สามร้อย กว่าหน้าเลยนะคะ จัดพิมพ์แล้วก็คณะผู้จัดพิมพ์เนี่ยเขาก็อยากจะแจกหงก็เป็นสะพานบุญนะ มาช่วยแจกนะคะ ก็แต่ว่าค่าส่งเนี่ยหงกับเพื่อนน่ะจะช่วยกันนะคะ ก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ก็คือทำบุญนั่นเองนะ ก็อยากให้ได้อ่าลองอ่านดูนะคะ ของหลวงตามหาบัวนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์เอาไว้ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาหรือส่งที่อยู่มาเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาดูต่อนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรได้ทั้งลัคนามังกรแล้วก็ราศีนะคะ ดูเอาไว้นะคะ ดูเอาไว้เป็นไกด์ไลน์ ดูเอาไว้เพื่อ อ่าเป็นคำแนะนำหรือว่าระมัดระวังนะคะ ดูเป็นแผนที่ชีวิตน่ะ คือดู เพื่อที่เราเอาไว้จัดการชีวิตของเรา ดูจังหวะของเรานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยหง ทำงานนะ ไม่เคยเชื่อเรื่องดวงนะคะ แต่ว่าเชื่อในเรื่องดวงของหงก็คือดูดูแค่จังหวะนะ คือเมื่อก่อนไม่เชื่อแต่ว่า เอ๊ะ ทำไมคุณแม่เรานะคะ คือคุณแม่ของหงเขาดูดวงได้นะ แต่เขา เขาไม่ได้ เขาไม่ได้รับดูนะคะ ทีเนี้ยท่านก็เคย เคยคอยเตือนตลอดว่าระวัง ระวังตรงนั้นตรงนี้ แล้วแบบ คือเราก็ไม่ได้เชื่อแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ มันเป็นประสบการณ์กับตัวเราที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งแหล่ คือใช้ตรงนี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คนเรามีขึ้นมีลง เวลาที่เราลงเนี่ย บางครั้งเราจะรู้สึกว่าท้อแท้หรือว่าสิ้นหวังมากๆเลย แต่ว่าอยากให้รู้ว่า มันก็มีแค่จังหวะหนึ่งนะ ขอให้เราอดทนนะคะ มันก็จะผ่านพ้นไปได้ หงอยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่เวลาที่มีทุกข์แล้วอาจจะมองหาทางออกไม่เจอนะ สุดท้ายคือเราก็คือปล่อยวางนะคะ อะไรจะเกิดมันก็คือต้องเกิดเพราะเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วมันก็จะผ่านไปนะคะ มันมีขึ้นมีลงตามนั้นจริงๆนะคะ มันเป็นสัจธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย หงผ่านมาหมดแล้วนะคะ ที่เห็นมานั่งอยู่ได้ทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่เคยผ่านความทุกข์นะ ผ่านมาทุกรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเข้าใจ แล้วก็ ต้องรู้สึกขอบคุณคุณแม่ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ การดูดวงนะคะ ไม่ได้เราไม่ได้ว่าเอ่อเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะ ดูไว้เป็นแค่ guideline ว่าช่วงนี้อดทนนะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะดี เดี๋ยวมันจะดีขึ้นตอนนั้นเมื่อนั้นเมื่อนี้ จังหวะที่ดีเราควรจะลงทุน เราควรจะทำอะไร เริ่มต้นอะไรนะคะ ก็คือใช้เป็นแผนที่ชีวิตนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ อย่าอย่าดูแบบงมงายนะ ก็โอเคนะคะสำหรับชาวมังกรเราจะมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนเมษายนเนี้ยเรื่องเด่นของคุณในเรื่องของความรักก่อนนะคะ ความรักการงานการเงินเป็นอย่างไรนะคะ โชคลาภนะอ่าส่วนใหญ่ก็ดูความรักก่อนนะคะอ่าความรักนะ ดูคนโสดก่อนนะคะ คนโสดที่ไม่มีใครเลยนะ ไม่มีใครเลยนะ คนโสดนะคะ ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะคะ เออ ไพ่มันขึ้นมาน่ะนะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก พบจากไหน พบจากเพื่อนเก่า คนเก่าๆ หรือกลับไปสถานที่เก่าๆนะคะ เราได้เจอคนคนนั้นนะ เออ มันจะมาจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นอะไรที่มันเราเคยผ่านมาแล้วนะคะ เป็นคนที่เคยรู้จักมาแล้ว เป็นเพื่อนสมัยเรียน เป็นคนที่หมู่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ที่ถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนเราอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่ต่างอายุกันก็ได้นะ เออ นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ Hermit ขึ้นมาด้วย มีไพ่ Death ไพ่ Tower อาจจะเป็นพ่อม่าย อาจจะเป็นแม่ม่าย หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณเยอะๆเลยนะคะ เป็นไปได้หมดนะ เพราะฉะนั้นนะ คนโสดนะคะ ช่วงเมษายนนี้เดินทางกลับไปบ้าน หรือว่าไปที่สถานที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย จะพบเจอความรักนะ มาจากคนเก่าๆที่คุณเคยเคยรู้จักแล้วนะคะ จะได้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีก แล้วก็อาจจะปิ๊งปังนะคะ เกิดเป็นความรักขึ้นมาก็ได้ อาจจะ spark นะคะ ได้เหมือนกัน สำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือว่าคบกันแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะ มันก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นหงรวบเป็น อ่า ก็ต้องระมัดระวังนะ คนไม่ชัดเจนกับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งคู่ครองของคุณนะคะ เป็นคนที่เขาก็เป็นคนดีนะ เป็นคนรักคุณนั่นแหละนะคะ ห่วงใยดูแล take care นะคะ ทั้งอาหารการกินเรื่องในบ้านหรือว่าความเป็นอยู่ของคุณนะ เขารักคุณจริงๆ แต่ทีนี้เนี่ย หงมองว่าตัวคุณเองช่วงนี้มีไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ Justice มีไพ่ของความคิดน่ะนะคะ อาจจะแบบอยู่ดีๆก็คิดฟุ้งซ่านนะคะ ไพ่ Justice จับผิดแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ แฟนเราเนี่ยไปมีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณน่ะคิดไปในแนวนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นจริงเหมือนเหมือนจินตนาการไปเอาเองอะนะ จินตนาการไปไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่มันแบบมันเป็นจริงอะ เพราะว่ามันมีไพ่ Death ไพ่ Tower มันเหมือนคุณคิดมากอะ คิดมากจริงๆ แล้วเหมือนกับว่า คิดไปต่างๆนานาเลยนะคะเอออะไรมันยังไม่เกิดคุณก็คิดไปไกลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้คุณอาจจะมีปากเสียงกับคนรักของคุณได้คุณเองอาจจะใช้คำพูดที่มันเหน็บแนมนะคะ Justice กับไพ่ Tower นะเป็นคำพูดที่เสียดสีคำพูดที่มันแบบรุนแรงอ่ะฟังแล้วเจ็บใจอะไรแบบนี้นะคะมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยโกรธก็ได้นะคะเออช่วงนี้ต้องระมัดระวังเลยเพราะว่ามันเหมือนคุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับ อ่าเรื่องหึงหวงนะคะโดยเฉพาะเรื่องหึงหวงนะมันจะมีเข้ามาสำหรับคนมีคู่เพราะว่า ตัวคนรักของคุณนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ตามนะคะเขาเป็นคนที่ ใจดีอะนะเป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนเมตตาเป็นคนที่แบบ ใครเห็นใครก็รักอะนะคะไพ่สองถ้วยใครเห็นใครก็ชอบเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีคนเข้ามาชอบมายุ่งกับเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าคือคุณเองอาจจะ คือด้วยความที่เราหวงความที่เราหึงเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องนะคะแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเขารักคุณคนเดียวเพราะว่าไพ่มันเป็นตำแหน่งคู่ของคุณนะคะและเป็นไพ่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนะในช่วงเมษายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะคนไม่ชัดเจนกับคนที่มีคู่นะคะอ่าทีนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของงานสำหรับคนที่มีหน้าร้านนะคนที่มีหน้าร้านนะคะ อ่าต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อาจจะเงียบสักหน่อยนะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าเช่านะคะเรื่องการ เอกสารสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะ มาถึงที่เขาเรียกว่าหมดสัญญานะต้องต่อสัญญาหรือว่าต้องเสียเงินนะคะในการต่อสัญญาอะไรแบบนี้มันมีเข้ามานะเพราะว่ามีไพ่แปดดาบไพ่ Death ไพ่ Justice ไพ่ Tower นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะนะคนที่ทำงานประจำหรือมีร้านเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องเสียเงินนะคะนะกับพวกค่าเช่านะพวกค่าใช้จ่ายต่างๆรายได้ที่เข้ามาในช่วงเมษายนเนี้ยก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณแหละนะแต่ว่ามันอาจจะเบาๆคนที่มีหน้าร้านแล้วอยู่แต่หน้าร้านนะ มันจะเงียบนิดนึงนะคะสำหรับยอดขายนะเพราะว่ามีไพ่ Hermit แล้วก็มีไพ่ต่างๆเนี่ยไพ่ไพ่ร้ายขึ้นมานะคะมันก็อาจจะเงียบนะเพราะว่ารายได้มาจากทางเดียวก็คือหน้าร้านแต่สำหรับคนที่เปิดร้านค้าทางออนไลน์นะคะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีมีให้คนเข้าไปคลิกไปเลือกซื้ออย่างเงี้ยมันจะได้ออเดอร์มาตลอดนะมันจะได้ออเดอร์นะคะได้เงินเข้าตลอดนะเพราะฉะนั้นก็มันมันแล้วแต่อ่าเขาเรียกว่า อ่า ลักษณะกิจลักษณะของงานแต่ละคนนะคะหงดึงมาจากหน้าไพ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีร้านค้าออนไลน์ก็ยังมีเงินเข้าอยู่ถึงแม้คุณเองอาจจะไปพักผ่อนหรือว่ามีการเดินทางกลับไปบ้านเก่าหรือกลับไปอ่าอ่าเขาเรียกว่าไปกลับไปหาพ่อแม่นะคะก็ตามนะเออกลับไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออหรือว่าอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าใครที่ทำออนไลน์เนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่มันยังไปได้แต่คนที่ มีแต่หน้าร้านอย่างเดียวนะคะไม่ได้ใช้ทางโซเชียลเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง นะต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เงียบ ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นก็ลองปรับเปลี่ยนดูเพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ Tower ไพ่ Death เนี่ยมันถึงตอนที่ในเรื่องของงานเหมือนเหมือนคุณก็กำลังคิดนะคะมันเหมือนมาถึงทางตันน่ะที่มันทำอะไรไม่ได้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าถ้ายังอยู่ไปแบบเนี้ยมันลังแต่ว่ามันจะไม่ก้าวหน้าหรือว่ามันทำอะไรไม่ได้ไม่มี power นะ คุณกำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะคะกำลังคิดจะเปลี่ยนรูปแบบการขายนะมีความคิดอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังเปลี่ยนถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็มันก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ามันแล้วอยู่ว่าตอนนี้สถานะของคุณอยู่ตรงช่วงไหนนะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของค้าขายนะก็แล้วแต่ธุรกิจของแต่ละคนแต่ว่าก็รายได้ก็ อ่าไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกก็คือทางโซเชียลมันขายได้ตลอดนะมีรายได้แล้วก็หน้าร้านเนี่ยคุณเองอาจกำลังคิดจะเปลี่ยนมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนอาจจะได้ partner หุ้นส่วนนะคะได้คนมาช่วยคิดว่าจะทำอย่างไรนะเออนะคะเร็วๆนี้แหละนะมีมีบางคนก็ไปเรียนนะคะเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าไปปรึกษาคนที่เขามีความรู้หรือว่าไปเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะเนี่ยช่วงนี้มันเหมือนคุณเองก็สนใจนะคะเอออาจจะไปมุ่งในเรื่องของการศึกษา อ่าเพิ่มมากขึ้นในแง่ของการทำโซเชียลต่างๆนะคะ เนี่ยใครที่ทำโซเชียลช่วงนี้ดีนะช่วงช่วงเมษาเนี่ยนะคะก็ยังได้เงินอยู่เห็นไหมคะนะเนี่ยนะ เออนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะทำงานประจำช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้หรือว่าไม่มีพลัง power หรืออาจจะรู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยไม่สนใจนะคะไม่ให้ความสำคัญกับคุณนะจนบางครั้งเนี่ยอยากที่จะออกนะคะอยากตัดสินใจเปลี่ยนงานนะมันเหมือนกับมันเบื่อนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยหงมองว่าไว้รอให้มันผ่านผ่านเมษายนไปก่อนนะผ่านเมษาไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ดูแล้วมันยังไม่มีอ่าเขาเรียกว่าข่าวดีนะมันยังนิ่งๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสมัครงานนะคะก็อาจจะยังไม่ได้ข่าวนะอ่านะคะใครที่ออกจากงานก็อาจจะต้องพักสักหน่อยเดือนนี้นะคะแล้วก็เราก็ไปดูกันเดือนหน้าต่อนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าพักก็คือไม่ทำอะไรนะก็คือให้สมัครทิ้งๆเอาไว้นะคะสมัครทิ้งๆทำๆทิ้งๆเอาไว้นะเราต้องมองโลกในแง่ดีนะคะอย่างเช่นว่า ให้มองโลกในแง่ดีบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยตอนนี้มันนิ่งก็ไม่ทำอะไรดีกว่าปล่อยให้มันอย่างนี้แหละนะคะในขณะที่บางคนอาจจะมองโลกในแง่ดีไม่เป็นไรมองอีกอย่างนึงเออทำส่งๆเอาไว้ก่อนดีกว่านะเผื่อว่าพอเปิดมาเขาอาจจะเปิดมาแล้วเลือกอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เจอนะคะเนี่ยแค่ความคิดเนี่ยมันก็เปลี่ยนแล้วนะคะมันก็เปลี่ยนแล้วคุณลองคิดดูถ้าคนที่คิดไม่ดีคนที่คิดไปในแง่ลบกับแค่บวกแง่บวกนะใครจะได้งานอ่ะนะคะคิดง่ายๆนะคนที่คิดแง่ลบเออเอาไว้พอเปิดมาแล้วค่อยทำแล้วกันทำตอนนี้มันก็ไม่เห็นได้อะไรกับคนที่มองเอ้ยรีบทำไว้ก่อนดีกว่านะมันเงียบก็จริงแต่ว่า ช่วงว่างนี่ก็ทำทำทำเอาไว้พอเปิดมานะก็เขาอาจจะเลือกเราเนี่ยเห็นไหมคะแค่ความคิดเนี่ยมันก็ทำให้มองเห็นแล้วว่ามันโอกาสมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะคะมองโลกในแง่ดีนะมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ ในเรื่องของงานประจำนะก็รอหน่อยนะคะรอหน่อยจังหวะดีๆอาจจะเป็นเดือนหน้าแต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะศึกษาหาความรู้เอาไว้นะคะนะเออนะคะช่วงนี้ว่างอยู่ดีมันเป็นช่วงที่ดีเราจะได้ศึกษาในหลายๆทางหลายๆอย่างที่เราเนี่ยมีแผนเนี่ยเราลองเลือกดูว่าสิ่งไหนที่เราเนี่ยชอบนะคะสิ่งไหนที่เราทำไปแล้วเราชอบนะมันก็จะมีความสุขทำได้นานทำได้ทนนะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะเรื่องงานนะสำหรับคนที่เรื่องโชคลาภนะ โชคลาภนะคะอย่างที่บอกก็คือช่วงนี้อย่าเพิ่งนะคะถ้าสมมติว่าชอบจริงๆนะอยากจะลองดูนะคะให้ให้ซื้อเลขรถที่เป็นรถ ambulance นะเหมือนรถปอเต็กตึงหรือรถที่เขาวิ่งรับส่งคนเจ็บคนป่วยนะคะก็จะดีนะลองดูเลขจากตรงนั้นนะคะหรือว่า ทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญเสริมดวงก็คือ ให้อาจจะทำเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพวกอ่า สิ่งก่อสร้างนะคะเออเหมือนวัดที่แบบโบสถ์พังวิหารพังไปซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดี จะดีนะจะเสริมดวงนะคะเสริมดวงให้เราเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะคะเข้มแข็งใจเข้มแข็งขึ้น นะก็จะดีนะคะส่วนเรื่องสุขภาพนะสุขภาพต้องระวังเรื่องอ่าฟันผุนะคะเรื่องสายตาอย่าเพ่งมากเกินไปอย่ามองอะไรมากเกินไปเรื่องไฟนะคะเรื่องไฟต้องระวังนะอย่าจุดเทียนอย่าจุดอะไรทิ้งเอาไว้นะคะไฟอาจจะไหม้ได้นะ อทอดอะไรก็ระวังน้ำร้อนลวกนะคะน้ำมันกระเด็นนะนะคะต้องระวังนะเล็กๆน้อยๆนะคะในเดือนเมษายนนะ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะขับรถขับลานะเพราะว่าไพ่มันขึ้น Death กับ Tower เดินทางต่างจังหวัดนะคะก็ถ้าง่วงก็พักแล้วก็นอนพักผ่อนก่อนอย่าฝืนขับไปทั้งที่ เราง่วงนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็อันตรายนะคะก็เป็นห่วงนะนะคะสำหรับคนที่ต้องเดินทางกลับบ้านนะโอเคนะคะก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะ โอเคนะคะแล้วเราก็ไปดูกันใหม่นะคะเดือนหน้านะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็มีเท่านี้นะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ